เก้า ปีที่เราและคุณได้รู้จักกันมากกว่า สามพัน คลิปที่เราตั้งใจผลิตเนื้อหาที่มีประโยชน์ ถูกต้องและทันสมัยให้กับแฟนรายการของเรา มีกิจกรรมและแคมเปญพิเศษเพื่อประโยชน์ต่อสังคมมากมาย
ตอนนี้จากทางมหาวิทยาลัยมหิดลก็คือการระดมเงินทุนในการไปจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โครงการนี้ชื่อว่าสวมเกราะให้นักรบเสื้อกราวนะคะ
เป็นเพียงคนธรรมดา สองแขนสองขา เหมือนคนทั่วไป มีพ่อแม่และคนรัก เหนื่อยก็อยากพัก มีบ้านให้กลับไป
เพียง เก้า วันที่เปิดรับบริจาค มียอดบริจาครวมทั้งสิ้น หกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หกสิบสาม สตางค์ มหาวิทยาลัยมหิดลและช่อง Mahidol Channel ขอขอบคุณทุกท่านแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน สำหรับทุกการบริจาคในโครงการสวมเกราะให้นักรบเสื้อกาว
ช่อง Mahidol Channel มีความตั้งใจในการส่งต่อความรู้เพื่อชีวิตที่ดีของทุกคน และวันนี้คุณผู้ชมทุกคนสามารถสนับสนุนช่อง Mahidol Channel ผ่านการเป็นผู้สนับสนุนช่องของเรา โดยการสมัครแฟน Subscription ใน Facebook คุณจะได้สิทธิพิเศษมากกว่าใครในการเข้าร่วมแคมเปญลดน้ำหนักกับอาจารย์ต้น
ผมอยากชวนทุกคนให้มาเริ่มทำสิ่งใหม่ๆให้กับสุขภาพและรูปร่างที่ดีขึ้น
เราอยากเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมแคมเปญลดน้ำหนักกับอาจารย์ต้นครับ ค่าสมัครเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน และเมื่อสมัคร สองร้อย คนแรก จะได้รับอุปกรณ์คีมวัดปริมาณไขมันในร่างกายจำนวน หนึ่ง ชิ้น นอกจากนี้ทุกสัปดาห์เราจะมาไลฟ์สดออกกำลังกาย พร้อมทั้งถามตอบปัญหาการลดน้ำหนัก โดยอาจารย์ต้นชลชัยอานามนาถผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และอาจารย์ซ่าอาลิสานานา ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยวิธีสมัครเป็นผู้สนับสนุนทำได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Facebook Mahidol Channel กดที่ปุ่ม Become a Supporter หรือปุ่มเป็นผู้สนับสนุน จากนั้นเลือกการชำระเงินได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือการจ่ายเงิน PayPal ง่ายๆแค่นี้คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนช่อง Mahidol Channel และได้ติดตามวิดีโอเนื้อหาพิเศษ เฉพาะสมาชิกเท่านั้น นอกจากนั้นยังสมัครเป็น YouTube Membership ได้อีกหนึ่งช่องทาง โดยมีค่าสมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละ ห้าสิบ บาท เงินค่าสมัครทั้งหมดนะครับหลังจากหักค่าดำเนินการจะเข้าสู่บัญชีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผ่านกองทุน MU Channel เพื่อนำไปส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดลต่อไปครับ
มาลดน้ำหนักเพื่อมีสุขภาพที่ดีด้วยกันรีบสมัครมาเยอะๆนะครับ